ส่องฟีดเเบคคือเธอ EP 13 งานนี้ทำคนดูปวดหัวแทบจะเป็นไบโพลาร์กันหมด คือเธอเป็นละครโทรทัศน์ไทยแนวโรแมนติกดราม่าในปี พ.ศ. 2565 นำแสดงโดยมาริโอ้ เมาเร่อ และญาญ่า อุรัสยา ออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2565 ทางช่อง 3 HD และสตรีมมิ่งทางโทรทัศน์บน Netflix โดยล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา 31 สิงหาคม เนื้อเรื่องดำเนินมาถึงตอนที่ 13 แล้ว โดยใน Twitter ต่างก็มีแฟนละครติดแฮชแท็กคือเธอ EP 13 พร้อมทั้งข้อความต่างๆระบุว่า ไม่ใช่แค่ค่ายนี้ แต่ผู้จัดผู้กำกับคนเขียนบทไทยต้องทำความเข้าใจใหม่ว่าเวลาคนดูซีรีส์เกาหลี และอยากให้ละครไทยพัฒนา มันไม่ใช่แค่เรื่องเลิฟซีน กุ๊กกิ๊ก หรือคอสตูม โลเคชั่นสวยๆ คนดูต้องการบทที่สมเหตุสมผล และการเล่าเรื่องที่มีชั้นเชิงค่ะ ขอบคุณค่ะ แฮชแท็กคือเธอ EP 13 คือเธอ EP 13 เห็นด้วยเลยกับคอมเมนต์อื่นที่ว่านางเอกเรื่องนี้คือแมนมาก พอรู้ความจริงเข้าใจ พร้อมเข้าหาเลย ตามไปง้อ เปิดอกคุยแบบคนโตๆกันแล้ว เชื่อว่ากล้าคนเดิมยังคงอยู่ พระเอกสิงอนเป็นเด็กไม่เลิก งงกับบทนางเอก มาทำให้พระเอกมีความสุขอะไร เขาเกลียดเธอ เธอไม่น่าไปยุ่งกับเขา เขามีความสุขแล้ว ไม่ชอบบทนางเอกง้อพระเอกเลย คือเธอ EP 13 และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ